สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วช่อง Mild Whiskey นะครับผม กลับมาในเกม Royal Casino อีกแล้วครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ฝากกรอกโค้ด PMC ขวามือบนเพื่อรับ100000ชีปฟรีครับ เพื่อได้เป็นตัวแทนรอยผมครับผมเป็นตัวแทนหลักครับ ตัวแทนรอยผมก็จะได้รับชิป ทุกอาทิตย์ฟรีๆครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊ม VIP ครับ วันนี้เอาชิปมาแบบน้อยๆครับ หลักหมื่นชิปครับ พอเพิ่งถอนเมื่อกี้ 40M ครับผม วันนี้จะมาสอนปั๊ม VIP ครับ มาที่เกมยิงปลา2คนครับ ไปห้องแรกเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองปั้นไปดูสัก 50,000 ชิปครับ ดูว่าจะได้ไหม ไปที่อัตโนมัติไปเลยครับเพื่อน ดูจะได้ไหมครับ ไปเรื่อยๆครับเพื่อน สำหรับเพื่อนๆที่อยาก ถอนทุกวันเหมือนผมนะครับ ก็ให้ แนะนำเพื่อนนะผม หรือว่ากรอกโค้ด PMC ผมครับ จะได้รับชิปทุกอาทิตย์ครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้ วันนี้ก็ไม่ได้สอนวิธีการถอนนะ เพราะ วันนี้จะมาสอนปั๊ม VIP ครับ ปั๊มแบบง่ายๆครับผม มาแบบน้อยๆครับวันนี้ จริงๆก็น้อยทุกคลิปเลยครับ เพราะเวลาได้ส่วนมากผมจะถอนเลย ผมจะไม่ค่อยเอามาเล่นครับ เวลาได้ครับ สามารถรับได้ที่ หน้าตัวแทนครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าตัวแทนนั่นแหละ รับทุกวันครับ ได้รับทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ ไม่ ผมไม่ได้รับทุกวัน แต่ถ้าเพื่อนๆขอโค้ด PMC ผมจะได้รับทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับผม กรอกได้สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่เป็นวิธีการปั๊ม VIP ไปง่ายๆครับเพื่อน แต่ ผมแนะนำให้ยืมทีละ 2-3 ชั่วโมงนะครับ VIP มันจะขึ้นง่ายมากครับสำหรับเกมยิงปลาเนี่ย ดูที่จะได้ถึง 50,000 หรือเปล่าเพื่อน เหมือนจะไม่ถึงครับ เหมือนจะหมดครับ นี่ครับ นี่คือเหตุผลที่ผม รีบถอนครับ ถ้าเอามาเล่นยังไงก็หมดครับผม ถ้าได้มาแล้วให้รีบถอนนะครับเพื่อน นี่คือเหตุผลที่ผมเอาชิปมาน้อยครับ ถ้าเอามาเยอะยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ ทำใจไว้แล้วผม ไอ้ทำใจไว้แล้วล่ะ ถึงจะเห็นน้องเปลี่ยนไป นี่ครับ เราต้องทำใจครับผม ชิปเยอะไม่ได้หมายความว่าจะแตกครับ เอามาน้อยๆดีที่สุดครับ ถ้าได้ให้รีบถอนออกทันที เพราะว่ามันมีระบบดูดชิปครับเกมรอยัลเนี่ย ผมเข้าเนื้อมาหลายคลิปแล้วเพื่อน หมดไปที 50M 60M ครับผม เข็ดแล้วเลยเอามาแบบน้อยๆดีกว่า เข็ดแล้วผมเข็ดละ เข็ดหลาบแล้วเพื่อน หลาบแล้วเมียน้อยครับผม เอามาแบบน้อยๆดีกว่า ถึงหมดก็ไม่เสียดายครับผม ดีกว่าเอามา 100M 200M หมดไป โอ้โห เสียดายจัดเลยเพื่อน ครับ เอามาแบบน้อยๆครับ หมดก็ไม่เสียดายครับ เดี๋ยวจะลอง ยิงดูแบบ กระสุนคูณ2ดูนะครับ มันจะแตกง่ายกว่ากันหรือเปล่า กระสุนคูณ2นี่ก็แตกง่ายอยู่ครับ แต่ว่า มันจะหมดชิปเร็วครับเพื่อน หมดเร็วมากครับผมบอกเลย ถ้ามันไม่แตกเนี่ยหมดเร็วมากครับ ไปแบบ กระสุนคูณ2นี่ปลดชิปเร็วมากครับเพื่อน ยิงแบบน้อยๆเดี๋ยวครับดีกว่าถ้าเอาทุนมาหนาส่วนมากมันไม่แตกครับเพื่อน คูณสองมัน <coughs> จริงๆมันก็แตกง่ายอยู่แต่ว่ามันหมดชิปเร็วครับเพื่อน มันแตกง่ายครับแต่ว่ามันหมดชิปเร็วมากครับ เห็นไหมครับ แตกง่ายแต่หมดชิปเร็วครับผม ดูซิจะถึง 50,000 หรือเปล่าดูครับผมเอามาเท่าไหร่เมื่อกี้ ลืมแล้วครับ ดูว่าจะหมดเร็วหรือเปล่า จะอยู่หรือไปครับผมอยู่ที่ใจเธอนี่มุกเสี่ยวนิดนึง ถ้าคนมันไม่ใช่ทำอะไรเขาก็ไม่สนใจครับผมนี่ มุกเสี่ยวนิดนึง เห็นไหมครับ มันจะแตกง่ายครับถ้าแบบคูณ2มันจะแตกง่ายครับ ถึง 50,000 ผมพอนะผม ไม่อยากอยู่นานนะผม คนไม่ใช่อยู่นานแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจครับผมนี่ <laughs> มุกเสี่ยวนิดนึงมุกเสี่ยวนิดนึง 30,000 กว่าแล้วครับ คนไม่มีใจทำดีให้ตายเขาก็ไม่เห็นค่าครับผม อย่าพยายามนะเพื่อน ถอยออกมาดีที่สุดครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแจกบัตรทรูนะครับสำหรับคนที่กดติดตามนะครับผม จะอยู่หรือไปครับจะหมด หรือจะรอดครับ จะอยู่หรือไปอยู่ที่ใจเธอครับผม จะอยู่หรือไปอยู่ที่ใจเธอครับ ดูครับว่าจะอยู่หรือจะไปครับผม จะอยู่หรือไปอยู่ที่ใจเธอครับเหมือน จะอยู่หรือไปอยู่ที่ใจเธอ เขาไม่รักพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักครับผม เพ้ออะไรเนี่ย ผมมาเพ้ออะไร ไปครับผม ผมว่าไม่น่าถึง 50,000 ครับ ผมดูจากทรงแล้วเห็นไหมครับ ผมดูจากทรงแล้ว คือถ้าผมเอามาเยอะหมดแน่นอนเพื่อนผมบอกเลย ยังไงก็หมดครับ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะผม ดีนะที่ผมถอนก่อนอะไม่งั้นนะเรียบร้อยยังไงก็หมดครับ 40-50M หมดแน่นอนครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม คลิปหน้าอาจจะมีแจกนะครับผม ย้ำนะว่าอาจจะมีแจกครับ เห็นไหมครับ VIP ก็จะขึ้นครับผม เนี่ยครับ VIP ขึ้นมา ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ก็ขอจบคลิปแค่นี้กันเพื่อน นะครับ